ข่าวดีแชร์ได้
น่านเฟสเราพยายามที่จะรวบรวมเอาคนรุ่นใหม่ที่ยังทำงานอยู่ในเชิงศิลปะ หรือในเชิงงานสร้างสรรค์อื่นๆ เช่นงานออกแบบ งานสื่อสารมวลชนทำหนังทำถ่ายภาพนะหรือเป็นจิตรกรนะหรือกระทั่งเป็นพวกที่ทำงานหัตถกรรม แล้วก็ถ้าเขาอายุไม่มากก็ยิ่งดีนะแต่ถ้ามันไม่เจอคนอายุน้อยเอาคนอายุมากก็ได้เผื่อมันจะได้ส่งต่อ นะส่งต่อเทคนิคส่งต่องานกัน เพราะผมไม่ได้มองว่าคนจะต้องมาดูเฉพาะงานศิลปะ มันมีอย่างอื่นที่น่าดูของงานศิลปะก็มี เราเสนอเมนูอาหารอร่อย เราไม่ได้เสนอร้านอร่อย เราพยายามใช้ popular เป็นตัวโหวต อันนี้คือในส่วนของอาหารเทศกาลอาหาร เพราะฉะนั้นในน่านเฟสเราเนี่ย เรามาทำอะไรที่มันยังไม่มีจะดีกว่าเช่นผมเชิญศิลปินมา 20 คนมาวาดรูปรอบหนองน้ำคกเนี่ยในเวลาเราแสดงในหมู่บ้าน ชาวบ้านเขาก็จะเห็นว่ามันมีความงามอยู่ในพื้นที่ของเราอย่างไร ปีนี้ครั้งแรกเทศกาลอากาศสร้างสรรค์ศิลปะสร้างสุข เดือนเมษาวันที่ 18 ถึงวันที่ 21 18 19 20 ศิลปินก็จะมาวาดรูปกันทั่วในหมู่บ้านนี้แล้ววันที่ 21 เราก็เปิดนิทรรศการที่ตลาดในหมู่บ้าน แล้วเราก็จะมีวงดนตรีคาราวาน มาแสดงเพื่อให้กำลังใจกัน